พามาเลาะ หลังสวนเข้าเจ้าเนาะ สวนเข้าเจ้าพุ่นนะ ต้นบักม่วงต้นบักพร้าว
ประกาศจากทางสวนน้ำ
โอ้บรรยากาศดีแท้พุ่น เดี๋ยวไปทาง บรรยากาศดีครับ โอ้มีศาลาน้อยอยู่พุ่นอีกบัดนี้ อยู่ทางนั้นศาลาน้อยแหม พุ่น แต่เย็นแท้บัดนี้พุ่นมีหม้องนั่งอย่างดี พามาเที่ยวชมบรรยากาศ บ้านๆเฮาเนาะ สิมีหนองปลาเขาเจ้าเลี้ยงปลา
อนุญาตให้ลูกค้านะครับ สวมชุด ธรรมดา ลงสระนะครับ ขอความกรุณานะครับลูกค้าทุกท่าน สวมชุด
พาไปเลาะเบิ่งหนองปลาเขาเจ้ากัน
เท่านั้นนะครับ ท่านใด ที่ สวมชุดธรรมดาลงสระนะครับกรุณา
พาดบักม่วง
สระแล้วก็ มาเช่า
สวนบักม่วงสวนอัน
ทางเข้าด้านบนนะครับ ประกาศอีกครั้งนะครับ ทางสวนน้ำ ไม่อนุญาตให้ ลูกค้า ใส่ชุดธรรมดาลงสระนะครับ ต้องสวมชุดว่ายน้ำลงสระเท่านั้นนะครับ ขอความกรุณาลูกค้าทุกท่านนะครับ สวมชุดว่ายน้ำลงสระเท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวนมะพร้าว สวนบักพร้าวน้ำหอมพวกเนี้ยโอ้ยหลายค่ะ มันได้เป็นหมากอยู่ เขาเจ้ามึงเนี่ยเขาเจ้าต่อสายยางแป๊บน้ำไป แต่ละต้นแต่ละต้น บักพร้าวนี่ปลูกจักปีแล้วนี่จังได้กินหน่วยนี่ ห้าหกปีบ่เลยจังสิได้กินหน่วย กลับแล้วบาดนี้กลับแล้ว ย่างกลับไปได้บาดนี้ เล็กน้อยขึ้นจากน้ำแล้ว บ่ายสิบ่ายสามแล้ว กลับแล้วเล็กน้อยกำลังเตรียมตัวกลับ เมื่อยบ่ละบาดนี้ อืม
เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเลาะเบิ่งสารให้คุณแม่ เอาลองดูดิ
กลับแล้วบัดนี้กลับแล้ว ขึ้นแล้วโอ้ยเล็กน้อยแฮงคำมาแฮงมาหลาย โอ้ยเป็นแต่เย็นแท้ เป็นแต่เย็นแท้ เดี๋ยวเราเล็กน้อยขึ้นด้านมาจะพูนพูนพูนอยู่ไกลๆ ฝนลิ้นมาเนาะแบบนี้ ย่างอ้อมสระน้ำ มาขึ้นมาลูกขึ้นมากลับกลับกลับค่ำแล้วบ่ายสามแล้ว ย่างอ้อมสระขึ้นมาบัดนี้ขึ้นมา ทำแล้วขึ้นขึ้นพูนมองจับนั่น
ยังอยู่ดีกูเห็นดิ อยู่ดีกู
ไปเบิ่งมุมนั่นเด้บัดนี้มีสองมุม หมองเล่นมีสองมุม ตัวอะไรเอ่ย พามาเลาะ อันนี้คือสวนสัตว์ <laughs> มีเบิดทุกชนิด ตัวใหญ่ๆคอยาวๆเป็นอย่างนั้น โอ้ยอันนี้กระต่ายน้อย นี่สวนสัตว์ <laughs> เอ้เนาะ อันนั้นกับหมูเด้งบ่นั่น ปาดหมูเด้งบาดนี้ พูนทั้งพุ่นสระหนึ่งได้พุ่นอยู่เทิง สระน้ำ
ไปเบิ่งที่ทางว่ามีอย่างไง
ไปเบิ่งซ่องเทิงพุ่นดู
นำเขาดัง
อันนั้นมันเป็นน้ำมันเป็นสำหรับเด็กเด็กเด็กน้อย
เด็กน้อยมันโคตรตื้นเลยแม่
บ่รู้ มันเป็นเด็กน้อยบ่ทางนั้น
ซ้ำข้อตีนนึง ซ้ำนิดนึง
มีเด็กน้อยเด็กใหญ่นำบ่
แม่นมึงเลย
โอ้อันนั้นเป็นของเด็กน้อย เด็กน้อยมาอยู่มุมนี่โอ้ โอ้ยเป็นตะม่วนเป็นตะเย็น มุมนี่ของเด็กน้อยบัดนี้โอ้ยเบิ่งแน่น้ำ มุมนี่ของเด็กน้อย
สามนาทีอะไรสามนาทีแล้ว
อ้ายหมายหยังขึ้นแดงกันบัดนี้ ไปไสละเด็กน้อยไปทางใดกลับแล้วบ่บัดนี้ มุมนี่ของเด็กน้อย บรรยากาศพุ่นน่ะโอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนา พุ่น อยู่ข้างหลังนี่ข้างหลังสระ ข้างหลังสระว่ายน้ำเขาเจ้าพุ่นน่ะ สวนมะพร้าว
มาลุ้นกัน แต่ว่าทางบ่เป็นแต่งามสูงเนาะเป็น
เดี๋ยวแล้ว
โอ้นั่นนี่ มองสูง โอ้รถหลายเนี่ย
นี่บ่สวนน้ำมันคือดูเป็นแห่งแรง
เขาเอาน้ำจากตรงนี้ไง มันตรงนี้ก็เลยแรง
ถ่ายคลิปประจำ
โอ้คนเยอะอยู่ดี
เยอะอยู่ปะ